ตามที่ได้สัญญากับพวกเราไว้ว่าจะเฉลยแบบฝึกให้พวกเรานะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยอ้าวก่อนที่จะเฉลยนะคะ เราทบทวนกันก่อนว่า ถ้าเราจะบวกลบบวกลบจำนวนนะคะ ถ้าเราจะบวกลบจำนวน ภายใต้เครื่องหมาย กลนนะคะ มันจะต้องมีเงื่อนไขยังไงนะคะ ก็คือมีอยู่สองเงื่อนไขด้วยกันนะก็คือ อ่า เป็นกลนอันดับเดียวกันนะคะ แล้วก็เงื่อนไขหนึ่งก็คือภายใต้เครื่องหมายกลนเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ ดังนั้น เราจะทำการบวกลบกันได้เนี่ย ก็ต้องจัดรูปเขาก่อนนะอ่าอย่างเช่นข้อหนึ่งข้อหนึ่งนะคะ เป็นกลนอันดับที่สองแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดรูปเขาอ่า จัดรูปได้ก็คือ ห้า รูทสาม ลบกับ อ๋อเดี๋ยวบางคนอาจจะสงสัยว่าอ๋อครูครูได้ห้ารูทสามมาได้ยังไงนะคะ นักเรียนก็ไปทำการแยกก่อน แยกเจ็ดสิบห้านะคะเอ่อดูว่าอะไรที่หารลงตัวบ้างอ่ะก็ไม่ห้านะ ห้า หนึ่งเป็นห้า เศษสองนะคะ ห้าห้ายี่สิบห้าก็จะเป็น เอ่อ ห้า สามนะนี่ซ้ำกันสองตัวเราก็ดึงออกมานะคะก็จะได้ในรูปลักษณะแบบนี้ ต่อมาสิบสามนะคะสิบสามเราก็มาแยกเป็น สี่คูณกับสามนะ สี่นี่ก็ซ้ำกันแล้วก็คือสองคูณสองเราก็ดึงออกมาก็จะกลายเป็น สอง รูทสาม นะอีกอันหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่ง เอ่อ เราก็ไม่นิยมให้ตัวส่วนติดเครื่องหมายรากนะคะเราก็เอา รูทสามคูณเข้าไปนะคะทั้งเศษและส่วน ข้างล่างก็จะได้เป็น สาม อ่านี่จัดรูปตรงนี้ได้แล้ว ก็ นำจำนวนที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายรูทเนี่ยค่ะจับมาบวกลบกันได้เลยแล้วก็ ใช้สมบัติของการแจกแจงนะก็จะกลายเป็นห้า ลบด้วยสอง ลบด้วยสองส่วนด้วยสามนะคะ ก็คูณกับรูทสาม อ่า ตัวนี้เราก็บวกลบเศษส่วนธรรมดานะคะก็ทำส่วนให้เท่ากันตรงนี้ก็จะกลายเป็น เอาสามคูณก็จะเป็นห้า สามสิบห้าลบด้วยหกลบด้วยสองนะคะ ส่วนด้วย <laughs> เส้นของเรามันไม่ ส่วนด้วย สาม คูณด้วยรูทสามนะคะ ก็จะได้เป็นก็จะได้เป็น สิบ ห้าลบด้วยแปด ก็จะเหลือ เจ็ดนะคะเจ็ดรูทสาม ส่วนด้วย สามนั่นเอง โอเค อันนี้คือคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่ง เสร็จละ ต่อมาข้อที่สองค่ะ ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองก็ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ เราก็มาจัดรูป รูทสามสิบสองนะคะ แยกเป็นอะไรได้ สามสิบสองก็คือแปด สี่ใช่ไหมคะ แล้วก็สอง สี่อ่าโอเค ซ้ำกันสองตัว ก็จะกลายเป็นสี่รูทสองลบกับ อันนี้ครูเขียนให้อยู่ในรูปสวยๆก่อน ก็จะกลายเป็น สาม รูทสองส่วนด้วยสอง เราจะไม่ให้ส่วนติดรูทไงนะคะ แล้วก็ลบด้วย ลบด้วย อ่า รูทแปดก็คือ รูทแปดนะคะ เราก็จะแยกได้เป็นสอง รูทสอง อ่ะ ดังนั้น ดังนั้นเราจะจัดรูปเขาก็เอารูทสองคูณเข้าก็จะกลายเป็นรูทสองส่วนด้วยสอง คูณกับ สองนะคะ อ่ะ เมื่อได้แล้วนะ เมื่อได้แล้ว เอ่อ เป็น กรณอันดับที่สอง แล้วก็ภายใต้เครื่องหมายกรณเป็นเลขสองเหมือนกันนะคะ เราก็สามารถที่จะ จับ ใช้สมบัติของการแจกแจงได้เลย ก็จะกลายเป็น สี่ ลบด้วย สาม ส่วนด้วยสอง ลบด้วย หนึ่ง ส่วนด้วยสี่นะคะ คูณกันกับรูทสอง ก็ทำส่วนให้เท่ากันค่ะ ทำส่วนให้เท่ากัน ก็จะกลายกรณของหนึ่ง สอง สี่ ก็คือสี่นั่นเอง ก็จะกลายเป็น สิบหก ลบด้วย หก ลบด้วยหนึ่ง ส่วนด้วย สี่ ทั้งหมดคูณด้วยรูทสอง ก็ สิบหก ลบด้วยเจ็ดนะคะ ก็จะกลายเป็น เก้า รูทสอง ส่วนด้วย สี่ อันนี้ก็คือคำตอบนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สามนะคะ ต่อมาข้อที่สาม ข้อที่สามเหมือนกันค่ะ จัดรูปของเขาก็ จะได้เป็น จะได้เป็น ห้า รูทสอง นะคะ และก็อีกหนึ่งก็จะกลายเป็น สาม รูทสอง บวกกันกับ สาม รูทสอง ส่วนด้วย สอง นะคะ จัดรูปได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้สมบัติของการแจกแจงได้เลย ก็จะกลายเป็น ห้า ลบด้วยสาม บวกด้วย สาม ส่วนด้วยสองนะคะ ทั้งหมด อุ้ย คูณกันกับ รูทสอง ตรงนี้ก็ทำ บวกลบเศษส่วนนะคะ ทำส่วนให้เท่ากัน อันนี้ก็จะกลายเป็น สิบ ลบด้วย หก บวกด้วย สาม ส่วนด้วย สอง ทั้งหมดคูณด้วย รูทสองนะคะ ก็ จะได้เป็น สิบสาม ลบด้วยหก จะกลายเป็น เจ็ด รูทสอง ส่วนด้วย สอง นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ อ่า เก้าสิบแปด เดี๋ยวนักเรียนมาดู เก้าสิบแปด ก่อนนะคะ เอา ถ้าสมมุติว่าคิดไม่ออกจริงๆนะ ถ้าสมมุติว่าคิดไม่ออกจริงๆ เอาแม่สองหารก่อนก็ได้ สองอะไร สองสี่ เป็นแปด ใช่ไหมคะ แล้วก็สองเก้า อ่า เสร็จแล้วก็จะได้เป็น เจ็ด เจ็ด ก็จะกลายเป็น เจ็ดรูทสอง เจ็ดรูทสอง บวกกับสี่ คูณด้วยรูทเจ็ด ส่วนด้วย เจ็ด ค่ะ ลบกับ เก้า เจ็ด หกสิบสาม หนึ่งส่วน เก้า เจ็ด หกสิบสาม ใช่ไหมก็จะกลายเป็น สาม รูทเจ็ด เมื่อได้อย่างนี้แล้วปุ๊บนะคะ สอง เจ็ด รูทสอง บวกกับ สี่ รูทเจ็ด ส่วนด้วย เจ็ด ลบด้วย รูทเจ็ด ส่วนด้วย ยี่สิบเอ็ด โอเค อ่า ตัวเนี้ยนะคะ เขาเป็นรูทสอง ตัวเนี้ยเขาเป็นรูทสอง ตัวนี้เป็นรูทเจ็ด รูทเจ็ดหมดเลยนะ ตัวรูทสองก็จะบวกกับเขาไม่ได้ก็คงไว้แบบนี้นะคะ เราก็กระทำเฉพาะส่วนที่สามารถที่จะบวกลบกันได้นะคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นเจ็ด รูทสอง บวกกันกับ ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ทำส่วนให้เท่ากัน ก็เอา สามคูณเข้า เป็น สิบสอง ลบด้วย หนึ่ง ส่วนด้วย ยี่สิบเอ็ด คูณกับ รูทเจ็ดนะคะ ก็จะกลายเป็น เจ็ด รูทสอง บวกกันกับ สิบเอ็ด รูทเจ็ด ส่วนด้วย ยี่สิบเอ็ด โอเคนะคะ ก็เป็นคำตอบ ผ่านไปแล้วสี่ข้อ พอเห็นแนวทางไหมคะ น่าจะเห็นแนวทางเนาะ ต่อไป ต่อไปข้อที่ ห้านะคะ ข้อที่ห้า เจ็ดสิบสอง อ่า เจ็ดสิบสอง ก็แยกเป็น เก้า แปด เก้าก็สาม สาม อ่า แปดก็สี่ สอง ดังนั้นอันนี้ซ้ำดึงได้ อันนี้ซ้ำดึงได้นะ ซ้ำสองนะ ก็จะกลายเป็น สามคูณสอง เป็น หก อ๋อ เดี๋ยวครูเขียนก่อน จะเท่ากับ หก รูทสอง สิบแปด นะคะ เก้า สอง สิบแปด ก็จะกลายเป็น สาม รูทสอง บวกกับ สี่ รูทสอง ส่วนด้วย สอง อ่าแล้วตัวนี้ก็สามารถตัดทอนได้ก็ เป็นสองนะคะ จะกลายเป็น หกรูทสองลบกับ สามรูทสอง บวกกับ สองรูทสอง โอเค ได้ในรูปแบบนี้ก็ สามารถคำนวณโดยใช้สมบัติของการแจกแจงได้เลยนะคะก็จะกลายเป็นกลายเป็นเท่าไหร่คะ แปดลบด้วยสามก็จะกลายเป็น ห้า รูทสองนั่นเองโอเคนี่ก็เป็นคำตอบนะคะ ต่อไปข้อหกค่ะต่อไปข้อหก ข้อหกก็ หนึ่งร้อยแปดเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าหนึ่งร้อยแปดนี่แยกเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดนะคะหนึ่งร้อยแปดก็คือ สิบสอง เก้า สิบสอง เก้าใช่ไหมคะ แล้วก็ไอตัวสิบสองนี่ก็คือสี่คูณสาม เก้า เก้านะคะอันนี้ก็เป็นสอง สองเราก็สามารถที่จะ ดึงได้ก็คือตัวนี้ <laughs> เขียนผิดเขียนผิดก็เข้าไหมเข้าไหมอันนี้ไม่ใช่สามไม่ใช่เก้าเก้า ต้องเป็นสาม สามนะคะ อ่าเราก็สามารถที่จะแยกได้ก็คือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้อ่าดึงดึงออกมาดึงออกมาก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ หก รูทสาม บวกกันกับ ห้า รูทสาม ส่วนด้วยสาม อืม แล้วก็ลบกับ ยี่สิบเจ็ดเรามาแยกกันก่อน ยี่สิบเจ็ดเป็นยังไง ก็ อ่า เก้า สามใช่ไหมคะแล้วก็สาม สามจะกลายเป็น สอง ส่วนด้วย สามรูทสาม จัดรูปเขาก่อน หกรูทสามบวกกับ ห้ารูทสาม ส่วนด้วย สาม ลบกันกับ สอง รูทสาม ส่วนด้วย เก้า ส่วนด้วยเก้า อ่ะโอเค ได้อยู่ในรูปนี้แล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นก็จะกลายเป็น หก บวก ห้า ส่วนด้วยสามลบ สองส่วนด้วยเก้า ทั้งหมด คูณกับรูทสาม เราก็ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ เอา เก้า คูณเก้าหก ห้าสิบสี่ บวกกับนี่สาม สิบห้า แล้วก็ลบด้วยสอง ส่วนด้วย ส่วนด้วย ทั้งหมดคือ ส่วนด้วยเก้านะคะ คูณกันกับ รูทสาม ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ หกสิบเจ็ด รูทสาม ส่วนด้วย <laughs> เป็นเส้นโค้งซะงั้น ส่วนด้วย เก้า นั่นเองนะคะ โอเค ผ่านไปหกข้อแล้วนะ ผ่านไปหกข้อแล้ว เป็นไงบ้าง พอได้แนวทางไหมคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกรอบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ